You
Me?
with you with Jensen ไปเดี๋ยวแม่เดิน Slowly, okay? Hang on, hang on. ไหน โอเค ดูดูดูมันทำหน้าทำตา เบิ้งเบิ้งมันเห็ดหน้าเห็ดตาเบิ้งเบิ้งมาเขียบเบิ้ง
Stupid, Jaden.
ได้ขี่ซาเล้งดีใจ
Jaden, fais les petits yeux,
เออ bye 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 bye
fais les petits yeux.
ไป Can go and can come back again เด้อ I mean like with Jensen โอ้ย with Jaden โอเค bye bye ไปแล้วค่ะ I don't can come back one more time Stick เพิ่นขี่รถค่ะทุกคนค่ะ อยากขี่รถเจเดน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆโอ้เข้ามาแล้วขอกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฮะ อยู่กับมากัสเดินกลับบ้านค่ะ ทุกคนค่ะกำลังเดินกลับบ้าน มาจากบ้านคุณยายไปเก็บผักมาค่ะ นี่ไปได้ผักกับ เจเดน นะคะ เป็นผักชีลาว แล้วก็เก็บไปแล้วค่ะ ส่วนหนึ่งพุ่นกำลังไปพุ่นค่ะ เอาไปพุ่นแล้ว นั่งบีกับย่างเอาค่ะมันเจ้าค่ะกับรถประเขียบตอนมาเข็นรถ อันนี้ ตอนกลับนะคะ เขาไปซาเล้งค่ะ เขียบชอบซาเล้งชอบมอเตอร์ไซค์ อีหลี เบิ้งนี่ เบิ้ง โอ้ยเนาะมากัดเอ้ยพระเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ มา เดินกลับบ้านค่ะยังกลับบ้าน ได้ยังกินข้าวแลงเนาะพระเจ้าเอ้ย เขาชอบ มอเตอร์ไซค์มักซาเล้ง สวัสดีชาวเฟซบุ๊กด้วยพระเจ้าเด้อสวัสดีค่ะไอ้บี คุณน้ำน้ำนะคะ คุณน้ำ บรรยากาศกำลังดีค่ะ ตอนนี้ ไม่หนาวแล้วนะคะพระเจ้าค่ะบ่หนาวแล้วค่ะ อากาศตอนนี้บ่หนาวแล้ว อากาศ ยังอ่อมอ่อมอ้อยอยู่นะ อยากกินผักขี้เหล็กกับท่านได้หาเก็บอยู่ ทุกคนสบายดีไหมคะมาคุยกันได้นะคะพระเจ้าค่ะ ทูนเลยค่ะ เห็นปะ เดี๋ยวย่างรัดเอา <laughs> ย่างรัดเอามา ทุกคนเอ้ย บรรยากาศดีมากค่ะ พุ่นมาอยู่พุ่น มาไกลอันนี้หมาเด้อพระเจ้าเด้อหมา ดวงจันทร์ กับดวงดาวกำลังขึ้นคู่กันค่ะ กำลังขึ้นคู่กัน คิดถึงบ้านเลยแมนบอคิดถึงบ้าน กลับบ้านเขาเด้อผู้ใดคิดฮอดบ้านนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บีหน่อยนะคะเมื่อเจ้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยค่ะ ดูสิ ท้องฟ้าสวยงาม นกก็บินเนาะเจ้าเนาะ สี งามงามผุนเจสสิก้าปั่นจักรยานมาแล้วไปใส่มาบ่ หนูไปไหนคะลูก
Where's the key to the old house?
อยู่กับคุณตาไหมอะหนูสิไปใส่
Return the bike.
ฮะ แล้วหนูจะเอากุญแจบ้านไปทำไมอ่ะ อยากได้กุญแจบ้านหลังเก่าว่าสัน เอาไปเฮ็ดหยังบ่ มามามาเจ็ดเอ้ยมา มาลูกมา ต้นผักพร้าวไม่หน่วยอยู่เด้อเห็นแต่ว่าจังสิ อากาศไม่เย็นค่ะอากาศร้อนนะคะ ไม่ถือว่าร้อนมากแล้วก็ไม่ถือกับว่า อากาศเย็นปานใดนะคะแม่เจ้าค่ะกำลังสบายแบบ ชิวๆอ้าวหนูเจด pick up mommy shoe there the black one here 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 my shoe black one there รองเท้าหมาค่ะข้างหนึ่งอยู่พี่ข้างหนึ่งอยู่พุ่น หมาเนาะหมา ใครเป็นคนคาบมากัดหรือเปล่าเนี่ยเป็นคนคาบรองเท้าแม่ ฮะ ปุ่น ไปค่ะ อยุธยาก็สบายสบายอากาศกำลังสบายสบายเนาะเอ้ยเนาะ มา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  เจเดนไปไหนพุ่นเด้เจเดนอยู่พุ่นแต่ เจเดนอยู่พี่ เจเดนอยู่นี่ค่ะทุกคน โหบรรยากาศกำลังดีอะ บรรยากาศกับมาล้างผักหน่อยค่ะ ผักเอามานี่เต็ม ทุกคนสัญญาณมันกระตุก